สวัสดีครับ รักเกษตรในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่หายไปสักช่วงหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาต่อในเรื่องของโรคแอนแทรโนสนะครับ ซึ่งแอนแทรโนสหรืออีบุกนะครับที่เข้าทำลายในองุ่น ก็เป็นอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันได้นะครับ ครับก็ต้องขออนุญาตนะครับนำภาพนี้มาจาก โครงการขยายผลนะครับ โครงการหลวงนะครับ ก็เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เนี่ย ผลผลิตไม่มีนะครับ แล้วก็เรา พบเจอยังไม่ค่อยพบเจอนัก จึงขอยกภาพภาพนี้นะครับ มาเป็นตัวอย่างนะครับของโรค ซึ่งแอนแทรโนสเนี่ยก็จะสามารถเข้าได้ทั้งทางใบนะครับ แล้วก็ที่ผล ทางใบเนี่ยลักษณะนะครับก็เหมือนดังรูปก็คือเป็นจุดนะครับ เริ่มจากเป็นจากเป็นจุด เล็กๆก่อนนะครับ พอโต ระบาดก็จะขยายเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ขยายเป็นจุดจุดจุดเนี่ยเป็น ทั่วใบนะครับ ซึ่งการเข้าทำลายเนี่ยก็จะทำให้ ใบนั้นเกิดความเสียหายนะครับ ไม่สามารถที่จะ สังเคราะห์แสงได้ สร้างอาหารได้ ก็จะมีผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของต้นของกิ่งของผลนะครับ ต่อมาครับก็ เข้าทำลายที่ผลนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือ จะมีแผลนะครับ เหมือน เหมือนไหม้นะครับ เหมือนโดนแดดแล้วไหม้นะครับ ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยก็จะ เกิดจาก แอนแทรโนสนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าทำลายก็ส่วนมากมักจะเจอในช่วงของ หลังจากที่ผลเริ่ม อยู่ในช่วงการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเป็นองุ่นเขียวเนี่ยจะสามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างเช่น ชะมัดแขกนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเจอเยอะนะครับ เจอบ่อยมาก เพราะฉะนั้นการป้องกันนะครับ ก็ จะต้องดูแลแปลงนะครับ ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ มีอากาศ ถ่ายเทได้ดีโปร่งนะครับ ไม่ทึบจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ โล่งจนจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็ใช้วิธีการพ่นเพื่อป้องกันกำจัดนะครับ ตัวยาที่ แนะนำนะครับ ก็ที่ได้ผลนะครับ ก็จะเป็นตัวสามารถใช้ตัว ฟลูซิลาโซนนะครับ ที่เราใช้กับลาแป้ง ครับ ก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้ร่วมด้วยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัว ที่ ตัว ที่ผมขึ้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวซูเฟ่นะครับชื่อการค้าหรือชื่อสามัญ ก็จะเป็น ตัวผสมนะครับระหว่างโปรคอลาดกับ โปรฟิโคนาโซลนะครับสองตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วย ทำให้เชื้อนั้น ถูกทำลายไปได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์และนำไป ทดลองใช้ กับ สวนหรือแปลงของตัวเองดูนะครับเพราะว่าการ มีประสิทธิภาพนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ไหนสภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับ มันก็มีส่วนเพราะฉะนั้นก็ลองลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็จะ ไปจบในเรื่องของโรคลาสนิมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ทำให้เกิดความเสียหายต่อองุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ